เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับเราเองค่ะ เราและพ่อกับแม่จะไปซื้อบ้านหลังใหม่ ขณะที่เรากำลังเดินทางอยู่นั้นก็เจอร้านอาหาร ก็เลยพากันจอด ก็อย่างว่าเลยนะ ของทัพมันต้องเดินด้วยท้อง ในเมื่อพวกเราทั้งสามคนกินข้าวเสร็จ ก็ได้พากันเดินทางกันต่อเลย เมื่อมาถึงที่หมายก็ค่ำพอดี เมื่อเรากำลังจะอาบน้ำก็ได้ยินเสียงเหมือนคนพูด แต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย รีบอาบน้ำและเข้านอนทันที พ่อกับแม่ก็พากันนอนกันแล้ว เมื่อเราหลับไปได้สักพัก เราก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมากระซิบข้างหู
บ้านกูเดี๋ยวนี้ มึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
เสียงนั่นเบามาก เราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยรีบนอน พอรุ่งเช้าเราก็ไม่ได้บอกอะไรให้พ่อกับแม่ฟัง และแล้วคืนที่สองก็มาถึง คืนนั้นมันไม่ได้มาแค่เสียงเหมือนกับคืนแรก ปรากฏร่างของยายคนหนึ่ง ผมหอกทั้งหัว หน้าตาคือดูไม่ได้เลยก็ว่าได้ แกก็ได้พูดว่า กูบอกแล้วใช่ไหม กูก็ให้มึงออกจากบ้านกูไป เมื่อเราเห็นแบบนั้น เราก็กรี๊ดแล้ววิ่งออกมาจากบ้าน เราก็เห็นพ่อกับแม่ยืนอยู่หน้าบ้านก่อนแล้ว โดยพ่อเล่าว่า
มียายคนหนึ่งจู่ๆก็มาทับร่างกายของพ่อ มันคลานขึ้นมาจนมาจ้องหน้าตาพ่อ พ่อทำอะไรไม่ได้เลย พ่อตั้งสติได้ พ่อก็รีบจูงมือแม่เดินออกมาข้างนอก
เมื่อผีเจ้าของบ้านไม่ให้เราอยู่ เรากับพ่อและแม่ ก็ได้พากันขี่รถออกจากบ้านหลังนั้นตั้งแต่คืนนั้นเลย